นี่นะคะ ครั้งแรกค่ะ ที่มากินที่นี่นะคะ ลูกพามาค่ะ ถ้าไม่มีคนพามาก็คงจะไม่ได้กินนะคะ ค่ะเดี๋ยวกินให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ กินให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ กินให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะ กินให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ คนพามา นี่ค่ะ คนพามานะคะ นี่นะคะมีตัวน้อยมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินหรอก
ตัวน้อยมาด้วยนะคะ น้องบีพีค่ะ คุณปู่ก็มานะคะ คุณปู่ คุณปู่คะ คุณปู่ก็มาค่ะ คุณปู่สวัสดีหน่อยค่ะ
ครับ
บีพีบีพีค่ะ อร่อยไหมคะลูก บีพีก็บอกว่าอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ คนพามาค่ะ คนพามาก็กินใหญ่เลยนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ น้องบีพีนะคะ น้องบีพีก็โอ้ให้กินแบบสบายเลยค่ะ ไม่งอแงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่งอแงเลยนะคะบีพีอะค่ะ เนี่ยค่ะ น้องบีพีไม่งอแงเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อร่อย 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 อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ